สวัสดีค่ะ เตรียมพบกับสติกเกอร์ไลน์สุดน่ารัก สติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วที่ ไลน์ Store นะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกสก็จะมาบอกวิธีการลดเหนียงใต้คอกันค่ะ เหนียงใต้คอนี้นะคะ ชาวยุโรปเนี่ยเรียกว่าคอไก่งวงนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันก็คือไขมันที่เราสะสมกันมายาวนานมากนะคะ มันก็เลยออกมาเป็น เอ่อ เหนียงณตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเกสจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการลดเหนียงใต้คอกันนะคะ ไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราแหงนหน้าขึ้นไปบนเพดานนะคะ แล้วก็ให้ยื่นริมฝีปากล่างเนี่ยออกมา แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบค่ะ ง่ายๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำอย่างนี้เป็นจำนวนห้ารอบนะคะ วิธีที่สองนะคะ นั่นก็คือทำท่าจูบนั่นเองค่ะ จูบอากาศนะคะ ก็คือ แล้วก็ยืดคอนะคะ ไปทางด้านข้าง ยืดคอ แล้วก็ นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันนะคะ ทำสิบรอบนะคะ ท่าที่สามนะคะ ท่านกฮูก ให้เรายืดคอนะคะ แล้วก็เอียงไปทางซ้าย นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็เอียงไปทางขวา แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันนะคะ ทำทั้งหมดสองเซตด้วยกันนะคะ ท่าที่สี่นะคะ เป็นท่าเคี้ยวหมากฝรั่งนั่นเอง ให้เราหันคอไปทางซ้าย แล้วก็ทำเป็นเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ นับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ แล้วก็หันไปทางขวา ทำท่าเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ นับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ ทำพร้อมกันเลยนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ ทั้งหมดสี่เซตด้วยกันค่ะ ท่าที่ห้านะคะ ท่าตัว L นั่นเองนะคะ วิธีนี้ก็ทำไม่ยากเลย ให้นอนคว่ำกับเตียงนะคะ หรือว่าตอนที่ก่อนจะนอนก็ได้นะคะ นอนคว่ำกับเตียง แล้วก็ยกตัวขึ้น ใช้มือสองข้างเนี่ยดันไปที่เตียงนะคะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นให้เหมือนตัว L นะคะ จะเป็นคล้ายๆกับลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่แขนสองข้างจะวางไว้อย่างนี้ แล้วก็เงยหน้าขึ้นนะคะ นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกัน ทำทั้งหมดห้าเซตด้วยกันค่ะ และท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่หกนั่นเองนะคะ นั่นก็คือท่ากลืนน้ำลายค่ะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือแค่เราแหงนหน้าขึ้นไปนะคะ แล้วก็เอียงไปทางซ้าย แล้วก็กลืนน้ำลายหนึ่งทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เอียงไปทางขวา แล้วก็กลืนน้ำลายอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งหมดห้าเซตด้วยกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลืนน้ำลายจริงก็ได้นะคะ ก็แค่หลอกๆเหมือนว่าเราจะกลืนน้ำลายประมาณว่าเงยเงยหน้าขึ้น แค่นี้เองค่ะ ทุกคนอย่าลืมนำไปทำกันด้วยนะคะ แล้วเราก็จะไม่มีเหนียงไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ไงๆวันนี้เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมซื้อสติกเกอร์ไลน์โปรเกสแปดสิบเก้าด้วยนะคะ นี่เลย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เกดขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย